คลิปนี้นะก็มาดูเรื่องราวของชาวลัคนาราศีตุลกันนะครับทุกคนในเดือนกันยายนนะครับ ภาพรวมๆจะเป็นยังไงนะ เรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ดาวมฤตยูเลยนะครับ ดาวมฤตยูในภพเรือนมรณะเกี่ยวกับการเดินทาง นะ มีโอกาสนะเดินทางต่างถิ่นต่างแดน มีโอกาสได้เดินทางแบบ ไปที่ที่ไม่คุ้นเคยก็ได้ และ มฤตยูเนี่ยเป็นอะไรที่ปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวนะครับ แต่ที่สำคัญนะมรณะนี่ยังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วย นะครับสำหรับชาวตุลที่มีดาวมฤตยูอยู่ตรงนี้นะก็ต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ นะครับ แต่ด้วยความเป็นมฤตยูเนี่ยเขาอยู่อีกนานหลายปีอีกอยู่ประมาณ 4-5 ปี นะเพราะฉะนั้นก็ คือก็ทำได้แค่ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะครับ ออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์อย่าเครียดละกันนะครับสำหรับชาวตุลนะครับ ก็จะช่วย ป้องกันได้นะทีนี้ มาดูดาวพฤหัสนะครับทุกคนดาวพฤหัสของชาวตุลนะครับเขามาจากภพเรือนสหัชชะแล้วก็เรือนอริ นะแล้วก็ณตอนนี้ พฤหัสเขาอยู่ในภพเรือนสุภะก็ต้องระวังเกี่ยวกับการเดินทางต่างถิ่น นะจะเดินทางไกลๆนะครับ หรือว่าการติดต่อสื่อสารก็ต้องระมัดระวัง ระวังจะมีความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ก็ได้ นะครับ พูดคุยกันก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้คำพูด ระวังเรื่องของการใช้ กิริยาท่าทางนะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง ระวังจะมีความขัดแย้งผู้ใหญ่อาจจะ รู้สึกไม่ค่อยถูกชะตากับเราก็ได้ แต่ทีนี้ ก็อย่าเพิ่งไปตกใจนะ แค่เราทำอะไรให้มันอยู่ในกรอบในร่องในรอยนะ มีสติในการที่จะ ติดต่อสื่อสาร อันนี้ก็จะช่วยป้องกันได้นะครับ มาดูดาวเสาร์นะครับทุกคน ดาวเสาร์เขามาจากเรือนพันธุนะ พันธุไปอยู่ในเรือนปุตตะนะครับ ก็เกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัย นะ ก็มีเกณฑ์สร้างครอบครัวก็ได้นะ เกี่ยวกับรถใหม่บ้านใหม่ นะ อาจจะมีเกณฑ์การลงทุนกับบ้านกับรถนะ ซื้อรถซื้อบ้าน หรือว่า อยู่ในเกณฑ์ของการสร้างครอบครัวก็ได้ นะครับ แล้วก็ดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนภพปุตตะยังเป็นเกษตรอยู่ในราศีกุมนะ เพราะฉะนั้น ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยพี่ตี๋มองว่าชาวตุลเนี่ยจะมีความ เหมือนกับมีความสดชื่นสดใส นะ มีความเหมือนกับ สนุกสนานค่อนข้างเด่นเป็นพิเศษ นะ ในช่วงที่ดาวราหูเป็นเกษตรอยู่ตำแหน่งนี้นะ แล้วก็มีความ ไหวพริบค่อนข้างที่จะ ดีเลยนะ จากอิทธิพลของดาวราหูนะอันนี้ก็เป็นดาวปีนะทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้างนะครับทุกคนดาวเดือนก็เริ่มตั้งแต่ดาวประจำตัวของชาวตุลเลยนะครับดาวศุกร์ เป็นดาวประจำตัวของชาวตุลนะแล้วก็ในเดือนกันยายนเนี่ยดาวศุกร์เขาอยู่ในเรือนกัมมะ นั่นหมายความว่า ชาวตุลจะค่อนข้างที่จะยุ่งอยู่กับการงาน นะและดาวศุกร์ตรงนี้เขาได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยค่อนข้างที่จะยุ่งอยู่กับการงาน แล้วก็การงานที่ได้มาเนี่ยมันก็ได้มาแบบง่ายๆนะ แล้วก็ดาวศุกร์อีกภพหนึ่งยังมาจากภพเรือนมรณะ การงานอาจจะมีการเดินทางนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีเกณฑ์การเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็ต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับการขับขี่ นะครับการขับขี่การเดินทาง ก็ประกันรถอะไรก็ตรวจเช็คให้ดีๆนะเพื่อเป็นการแก้เคล็ดนิดนึง นะครับดูแลตรวจเช็ครถอุปกรณ์การเดินทางนะให้อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ มาดูการเงินกันบ้างนะครับทุกคนการเงินของชาวตุลก็คือดาวอังคารนะดาวอังคารในเดือนกันยายนเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนวินาศเพราะฉะนั้นการเงินของชาวตุลก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเงิน นะวินาศเกี่ยวกับการสูญเสียหรือว่าอีกมุมนึง นะครับอีกมุมนึงของวินาศนะก็คือ อะไรที่มันทำเกี่ยวกับออนไลน์ต่างประเทศต่างถิ่นหรือว่าการเงินแบบ มีการเงินแบบลับๆปกปิดซ่อนเร้นไอเนี่ย จะค่อนข้างเอื้อให้กับการเงินของชาวตุล นะเพราะฉะนั้นก็ใครที่มี งานเกี่ยวกับออนไลน์ต่างถิ่นนะครับ หรือว่าทำงานอยู่เบื้องหลังก็ได้อันนี้ก็ค่อนข้าง เอื้อประโยชน์ให้กับการเงินของชาวตุล นะก็อย่างที่บอกทุกราศีเลยพยายามสร้าง ช่องทางการเงินเพิ่ม นะ เพราะการเงิน ดาวฤกษ์ยูในภพการเงินของโลกเนี่ยการเงินจะมีเกณฑ์การปฏิวัติเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้น การเงินเพิ่มอีกช่องทางหนึ่งนะครับทางออนไลน์สร้างตัวตนเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่ทุกราศี ไม่ควรมองข้าม นะครับพยายามสร้างตัวตนให้มากเพื่อที่จะเปิดช่องทางการเงินขึ้นมาอีกช่องหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเงินแล้วก็ มาดูการงานนะเมื่อกี้พี่ตี๋พูดไปแล้วในภพเรือนกัมมะเนี่ยมีดาวศุกร์นั่นหมายความว่าการงานของชาวตุลในเดือนกันยายนเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่น นะครับค่อนข้างที่จะโดดเด่นแล้วก็บางคนอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานนะแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนงานเนี่ยก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะเพราะว่าดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้เขาได้เป็นราชาโชค นะอาจจะได้ งานแบบง่ายๆเปลี่ยนงานแบบง่ายๆแล้วงานที่ได้มาก็ ค่อนข้างที่จะดีด้วย นะครับ มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือเรื่องของความรักนะดาวอังคารเป็นดาวเรื่องของความรัก ดาวปัตตนิ นะครับในเดือนกันยายนปัตตนิไปอยู่ในเรือนวินาศ นะในคนโสดนะอาจจะมีเกณฑ์การพูดคุยได้เจอพบเพื่อนใหม่มิตรใหม่พูดคุยกัน อาจจะยังไม่เปิดตัวก็ได้ นะส่วนคนที่มีคู่อาจจะมีเกณฑ์การห่างคู่ นะอาจจะไปห่างคู่อาจจะไป ต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าอีกมุมนึงอาจจะมาช่วยเหลือเรื่องการเงินของชาวตุลแบบลับๆเพราะว่าดาวอังคารเขายังมาจากการเงินด้วย นะ ก็คืออาจจะมีได้รับการช่วยเหลือเรื่องของการเงินจากคนรักคู่ครอง คู่ค้าก็ได้นะ ปัตตานียังแปลได้ถึงคู่ค้าคู่สัญญามาช่วยเรื่องของการเงินเราแบบลับๆก็ได้ นะครับ แล้วก็ดาวอังคารตำแหน่งนี้เขาได้ตำแหน่งมหาจักรนะก็มีตำแหน่งดาวมีคุณภาพ นะครับทีนี้มาดูดาวพุธดาวพุธเขายังมาจากเรือนสุภะสุภะไปอยู่ลาภะ ได้ตำแหน่งทั้งมหาจักรแล้วก็อุดมเกณฑ์ นะสุภะเกี่ยวกับต่างแดนสุภะเกี่ยวกับออนไลน์ต่างประเทศต่างถิ่นนะดาวส่งเสริมให้กับชาวตุลค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นพยายาม ทำอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์นะสร้างตัวตนเปิดช่อง นะจะช่วยสนับสนุน ช่องทางการเงินของชาวตุลได้อย่างดีเลย ดาวพุธยังอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะได้ตำแหน่งคู่ประชาสัมพันธ์คู่การศึกษาการเรียนรู้ ยิ่งเรียนรู้ยิ่งศึกษายิ่งหาความรู้เพิ่ม นะครับยิ่งติดต่อสื่อสารจะได้โชคลาภมากขึ้นสำหรับชาวตุลในเดือนกันยายนนะครับ แล้วก็ดาวอาทิตย์อยู่ตำแหน่งนี้ยังเป็นเกษตรด้วยนะก็มีความมั่นคงเกี่ยวกับโชคลาภนะใครอยากเสี่ยงโชคก็ได้อยู่ นะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนกันยายนนะครับ ที่ควรระวังนะก็มีแค่ดาวมฤตยูนะเกี่ยวกับสุขภาพของชาวตุล นะครับอย่าประมาทกับสุขภาพนะครับมฤตยูแปลว่าปุบปับฉับพลันนะซ่อนเร้นมองไม่เห็นปกปิด เพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลตัวเองนะครับกินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายอย่าเครียดรักษาสุขภาพให้ดีสม่ำเสมอ นะครับแล้วเราก็จะเป็นคนที่มีความสุข นะแล้วอย่าลืมสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับชาวลัคนาราศีตุลแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ